อุ๊ยเห็นก้นใคร
เห็นคนไข่เห็นคนไข่
ลงไปลูกลงน้ำไป
รีบลงน้ำเดี๋ยวเสีย
หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วมาหา
เดี๋ยวเสียของ <laughs> รักเลย
มาหาแม่ แม่ เอ่อ พี่แอด ดูสิแม่คิดถึงพี่แอดแค่ไหนเอาช่องเจ็ดมาใส่
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณน่ะ
ไหนคุณยาย เอามาโชว์หน่อยสิ ทีวีเพื่อคุณ
หันหน้ามาโชว์เรื่องอะไร
เอาช่องเจ็ดมาใช้นะ
เรื่องอะไรโชว์เนี่ย
ยัง เนี่ยไม่ได้ลืมนะ
อยู่ในใจเสมอปฏิ
เออ อยู่ในใจเสมอลูกเอ้ย
พี่แอดไม่ใช่อะไรหรอก
ถึง อ่า
มีมีข้อแลกเปลี่ยนมามาย้อมผมให้พี่ <laughs> ถ้าเองมาเวกัสไม่มาย้อมผมให้พี่เองไม่ได้กลับแน่
อ่า
โอ้โหพี่แอดดูอยู่นะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวพี่แอดมานะ
สวัสดีค่ะพี่แอดมานะมาอาบน้ำ
อืม
คิดถึงจ้า
น้องหนู
เอาบ่แม่น บ่แม่นเพิ่นยังนอน
น้องหนูมาเลย น้องหนูเนี่ย
บ่แม่นยังนอนอยู่หวะเดี๋ยวนี้
แหม่มมาอาบน้ำบ้านพี่เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวนี้บ่แม่นเรายังนอนอยู่บ่พี่แอดจ้ะ
เออเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวกระเบินกระเบิง
กำลัง กำลังย้อมกำลังย้อมผมเนี่ยแหม่มเพิ่งจะย้อมผมไม่เสร็จ
เอ่ออันนี้จะมารีวิวแป้งดารานะคะ แป้งดารานะคะ
เป็นดาราอาบน้ำไม่ตกนะ
แป้งดารา
ตกน้ำก็ไม่ไหลนะคะแป้งดารา
ตกน้ำไม่ไหลจะไปไม่ไหมนะถ้าถ้าแม่ไปโตนน้ำไม่
นี่ไง ไม่ไม่อันนี้จริงๆไม่ได้
ไม่ไหม
เย้เนี่ยเขาทาแป้งอยู่เนี่ย
โจ๊กนะ เนี่ย เนี่ยแป้งดาราของเรา
Sound.
อ่าพี่ก้อยนั้นให้หนูเนี่ยนะหนูจะอ่ะ
ดูสิเนี่ย
มาจัสมินเรามาว่ายน้ำแข่งกัน
เออ
No, I don't know how to swim.
วัน
โอ้ยดูสิเนี่ยอ่ะ
วายน้
หลานสาว หลานสาวกับน้องสาวดูสิมีความสุขกัน
น้ำที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ ต้องมาเล่นน้ำที่นี่
ใช่ จัสมินบอกจัสมิน like it right จัสมิน
เล่นน้ำที่นู่นก็ไม่เหมือนที่นี่ ต้องมาเล่นน้ำที่นี่
เนี่ย แม่แม่อ่าแม่กับอ่า พี่อ่าคุณก้อยเขาก็นั่งดูลูกสาวว่ายน้ำ คุณแม่ก็มาดูลูกสาวว่ายน้ำโอ้โห เราเป็นเราเป็นแค่ตากล้อง Hi Joe how are you miss you
ลูกแม่น้ำโขง ก็ว่ายน้ำไม่เป็น You know how
เราอยู่
มันมีมันมีแม่จือได้ปะทากระเดิด
แม่ เราเราอยู่ชัยนาทอยู่หน้าหน้าแม่น้ำเจ้าพระยาเรายังว่ายน้ำไม่เป็นเลย
แม่ท่ากระเดิดแม่
อืม
จริง
เอาอยู่ฟังสียังไม่ละข้ามไปที่ผ้ากระเดิด
อืม อืม
ปากกระเดิดแม่
อืม
เนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดาอืม
ๆโอ้เอา
แม่ม แม่มหัวพี่นุพินก็ลอยน้ำไม่เป็น
หู
ลอยน้ำไม่เป็น
ก็ไม่ลูกน้ำโขงลูก
แม่แม่สังเกตแป้งเขาที่เนี่ย
ลูกชายเมืองหลวง
จ้ะ
แม่สังเกตหน้าเขาเนี่ยเนี่ยแป้งเนี่ยไม่ลบเลยอะ
อ่ะฮะ
นะ
แป้งดาราไม่ลบเลย
ไม่ก็แป้งดาราที่เขาเล่นเล่นหนังแล้วเวลานางเอกจะต้อง ลงน้ำไง
แต่คนนี้ไม่ใช่นางเอก
โตน้ำ
เนี่ย
อันนี้ก็นางเอกตลอดกาล
อันนี้นักร้อง
โผล่มาสินะ
อ่านักร้องดาราแล้วก็เอ่อ
แต่ว่าแสบตาเพราะ
ใน
นางงาม
ว่าไอ้มันมี
ช่างในช่าง
แคมโก้
มันมีมันมีฟลามิโก้ใช่ไหม
มีคอลีนไง
อือ
อือฮึ
ในช่างแต่งหน้าในช่าง
ใช่มันก็ต้องมีโคลิน
ทำผมอยู่ที่นี่คนเดียวลูกสาวใครเอ่ย
อือฮึ
ก็เนี่ยแม่
สาวแม่ทองพันธุ์
แม่แม่เขามาสองวันหนูเปลี่ยนเลย แต่พอเขาไปหนูก็เหมือนเดิม
รู้ตัว
งานนี้ในระยะนี้นะสองวันสามวันนี้
สองวันนี้หนูเป็นนางฟ้า
ใครเห็นนะไม่รู้ใครเอ่ยนี่นะ
จำไม่ได้เลยอ่ะฮะจำไม่ได้
มีข่าวลือ
ไม่มีคนจำเลย
ลือว่าพี่ก้อยไปฉีดโอท็อป
โอ้โหหนูไม่ได้ไปทำอะไรเลย
โบท็อกโบท็อกไม่ใช่โอท็อป
ช่างแหม่มมาทำให้โอท็อปช่างแหม่ม
เดี๋ยวพอพอพอเขาไปปุ๊บแล้วก็
นาตุกเอ้ยไอแซมเอ้ยนี่มาหา
จบเลย
แม่ทองพันธุ์มาหาพ่อบุญ บ้านพี่หนูพิน เพิ่นท่าก็จะมานอนน้องก็ไปนอนเวียกหลาย
มื้อนี้ละอีนอนเนาะ
<laughs> โอ้ยลำปูพญานาคเจ็ดพระองค์พระดำอื่นนี้อยู่พระธาตุพระธาตุพนมเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
ทางทามสปริงเนาะ พี่ออดี้มาไม่ได้พี่ออดี้เป็นกำลังใจให้นะคะให้น้องพินหายไวๆเด้อ
ออดี้จ๋าเธอไม่มา เธอไม่ได้สวยกับเขา เธอไม่ได้อาบน้ำกับเขานะเนี่ย
มามา
เออ เขาอาบน้ำกันอยู่นี่น่ะดูสิเนี่ย
เพราะว่ายุญาติเยอะน่ะสู้หนูไม่ได้นะหนูมันญาติมากจริงๆนะจักสิไปเฮือนไผ่
อือฮึ
อืม
อืม
ญาติทั่วเลย
อันนี้แม่มยัดเยอะ
เออ
หนูแม่หนูบอกเลยนะปีสองสองเราเป็นเจ้าภาพกฐินนะอย่าให้อายเขานะ
เอาเอาแม่ตัง
อายแล้วไม่ต้องมาเลยนะเว
<laughs>
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ว่าญาติเยอะไม่เยอะกับปีสองสองนี่แหละ
กัส
อืม
เนาะ
ปีสองสองนี่แน่
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณไปละ
อืม แหม่มเขาก็มาเล่นอาบน้ำอยู่ที่บ้าน
แม่ละ
นี่คือบ้านของเราเอง
กลัวไปเพราะว่ามันเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะง่วงนอนแม่
เขามาทำผมให้ แล้วก็ก็
แต่ถ้าตอนนอนสักตื่นเช้าไปเช้ามืดอ่ะมันก็จะสดชื่น
ทำ กกสีผมให้
แล้วแบบ
อ่ะ
อัน
ก็นั่
จริงๆหนู
สี่ห้ากัน
งเล่นกันอยู่
หนูทานหนู
เนาะ
หลังบ้านเนี่ย
หนูยังชอบขับรถตอนนั้นเลยนะ
ใช่ ไปตีห้าเอา
อือหือ ตีห้านี่ก็แจ้งแล้วแม่
ใช่แจ้งแล้ว
แจ้งแล้ว
บ้านน้องนา บ้านน้องนาก็มีอ่าโอ้ยบุญไผ่ด้วยเขาข่อยนะข่อยรวยเด้
อืม
บ้านข่อยทุกหลังมีสระน้ำเบิด <laughs> ไม่มีใครรวยเท่าข่อยหรอก
มีสระน้ำให้อาบ
น้องนาเอ้ย
อันนี้แรก
ขนาด
แม่มร้องเพลงเนี่ยเล่นอันรถโดยสารเล่นบึนบึนมันของไอ้ผู้เดียวอันนี้อันนี้ บานไล่ลักนึกลักลักเป็นบานน้องผู้เดียว
นี่แหละ แม่ม ทุกบ่มีเนี่ยอันนาอันบ้านอยู่ แต่ว่าบ้านนี่มีอยู่ทุกรัฐเลย
โอ้ยบ่บ่บ่ห่วงบ่ต้องห่วงเสี่ยวรัดใดน้องนาเอ้ยถ้าน้องนา
เออ
น้องนาเป็นแม่ลูกสาวล่าสุดเจ้าลูกสาวน้อยเจ้าอยู่อันเซเนโก้น้องนา ลูกหักเด็กเสือตัว เขาจะมีเงินสระน้ำอยู่ดาดฟ้าพุ่นเด้
อืม
นาเอ้ยขันมาเวกัสเนี่ยมาบ้านไม่ต้องบ้านเด้อ
ของเราอยู่บนดินของเราอยู่บนดิน
เออ
ไม่ได้อยู่ดาดฟ้า เรามันคนดิน ไม่ใช่เป็นนางฟ้า
มาที่หลังก็มาให้บุญก็มาที่หลังมากอกกับประตูไปตู้เฮาที่หลัง
อันนั้นแหละเขาเอิ้นนางฟ้ามีดัดมีนาซาดำอยู่อันนี้นางฟ้า
อืม อ้าวตัวเล็กไปแล้ว ไปลงจากุชี่ละ
หนาว ไปหลบตรงนู้นแหละ
มันอุ่น
อ่ะ
แดด
ไหมตรงนั้นอุ่นไหม
อุ่น
ก็ไม่ได้เสียบปลั๊กมันก็ไม่
มันก็มันไม่ได้
มันไม่ได้เปิดไฟมันก็จะไปอุ่นได้ไง
ไม่ได้แดด เราไม่รู้แล้วว่าเปิดไฟที่ไหนถ้าอะไร
มันก็อยู่ในบ้านนั่นแหละไฟก็ต้องเปิดฮีเตอร์ฮีเตอร์มันอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่เปิดฮีเตอร์มันก็ไม่อุ่น
ปีนี้เรารักหมานี่
ลืม ใครจะไปรู้ว่าคนเขาจะมานั่งอยู่จากุชี่ นี่คือจากุชี่บ้านเรา
ของเจ้า
เล็กๆพอได้นั่ง
เออทุกอย่าง นี่เป็น
โอเค
พอได้นั่ง
บ๊ายบาย
อันนี้เขาจะบายแล้วเขาจะเขาจะลงแล้ว
ไม่ไม่ไม่
กูดบายละ
ปีคนที่นี่คนเดียว
โอเคจ้า
หนักๆสองสามเดือนแล้วแล้วน้องคนเล็กมาอยู่
วานนะเอาไปชาร์จเอาเดี๋ยว
สี่ปี
save save ไปก่อน
เอา
เขามาเรียนหนังสือที่นี่ไง
ฉันยังไม่ได้ปิด เธอปิดเอง
โอเค เฮ้ยเว้ยเห็น